สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับ อู๋นำไชยกะสิพาทุกท่านเนาะครับ มาตามแนวทางตัวเลขเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันเนาะครับ มื้อนี้กะมานำเสนอเนาะครับแอดแสงเดือน แต้มล่างหรือว่า10หน่วยล่างนำกันเนาะครับก็จะมีอยู่2แผ่นเนาะครับมาพร้อมกันเด้อครับ กะทุกท่านรอคอยกันมานานเนาะครับสำหรับเลขแต้มล่างเนาะครับงวดว่างหันกะหลุดเนาะครับท่านผู้ชม แต่งวดก่อนกะเข้าอยู่เด้อครับ กะมีเข้ามีหลุดเนาะครับเป็นธรรมชาติของแนวทางตัวเลขของแอดแสงเดือนครับ กะพิจารณาในการรับชมรับฟังนำกันเด้อครับ เดี๋ยวผมจะลงด่วนๆให้ทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มาทงไฮ่ทงนาเหมือนเดิมครับ บรรยากาศฟ้าครึ้มฝนคือสิตกนี่เด้อครับท่านผู้ชม น้ำก็บ่ลดจักเทื่อเนาะครับอยู่ป่าเขาครับ อยู่ไร่อื่นเขาเจ้าก็เปล่งลงมาใส่ตลอดครับ ก็ เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ธรรมชาติอีสานบ้านเราเนาะครับ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับ อ้อยก็ เขียวขึ้นเรื่อยๆเด้อครับท่านผู้ชม หลังจากถูกฝน ถูกน้ำหมอกไปเรื่อยๆเนาะครับแดดจะบ่ค่อยมีครับช่วงนี้ครับ ฟ้าครึ้มอยู่ตลอดเวลาครับ นี่แหละครับก่อนอื่นครับผมก็ ขอบคุณแม่ FC ใจดีครับ แล้วก็แอดแสงเดือนด้วยครับที่นำแนวทางข้อมูลตัวเลข มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชม ทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้มั่นหมานปังๆนำกันเด้อครับในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีเลยครับท่านผู้ชมเย็นดีขนาดครับลม เข้ามาตลอดเลยครับบ่มีแดดครับผมมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ถ้าไปภูเขาก็สิ วิวดีบรรยากาศดีแหล้วครับท่านผู้ชม มื้อนั้นก็ ฟ้าครึ้มอยู่ครับแต่ก็มีแดดนิดหน่อยครับผม นี่แหละครับบรรยากาศ ยามมื้อเช้าของ บ้านอู๋นำไชยเนาะครับ มาทุ่งไร่ทุ่งนา นาเทิงครับผมหน้าบ้านอู๋นำไชยก็พาทุกท่านลงไปเบิ่งดูแล้วเนาะครับท่านผู้ชมก็สิเบื่อเนาะครับ ที่แรกว่าจะไปถ่ายอยู่บ้านแม่น้ำเชียเนาะครับ ก็ วนเวียนอยู่หั้นหลายคลิปแล้วเนาะครับผมเลยพาทุกท่านมาทุ่งไร่ทุ่งนาครับเปิดหูเปิดตา เบิ่งต้นตาล สาน้ำป่าข้าวป่าอ้อยไปจั่งซี้เนาะครับ เพลินดีเนาะครับ ถ้าผมผิดพลาด เว้าพลาดเว้าผิดหม้องใดก็ขอโทษขออภัย FC ทางช่องทุกท่านครับ ผมจะคอยปรับปรุงพัฒนาแก้ไขไปเรื่อยเลยครับ ก็บอกสอนคอมเมนต์ผมมาได้ครับก็ ผมจะรับฟังตั้งแต่คอมเมนต์ที่สอนผมในแนวทางที่ดีเด้อครับผม นี่แหละครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอานะครับ แอดแสงเดือนครับผมจะมี 10 หน่วยล่างกับเลขแต้มล่างนะครับ นี่แหละครับอู๋นำไชยก็เขียนมาทั้ง2แผ่นครับเพื่อจะให้ FC ทางช่องเนาะครับได้แคปหน้าจอกันไปพร้อมๆนะครับ นี่แหละครับ เป็นจั่งใดครับอยู่ต่างจังหวัดครับ <coughs> ฝนตกดีบ่ครับ อยู่บ้านอู๋นำไชยก็ ว่าสิตกอยู่เด้อครับมื้อนี้อู๋นำไชยเบิ่งพยากรณ์อากาศอยู่ครับมี 30% อยู่เนาะครับ เอาต้องรอเบิ่งตอน เที่ยงๆบ่ายๆอีกครั้งครับบางเที่ยฟ้าเปิดก็สิ แจ้งบ่ตกครับผมนี่แหละครับแต่ว่าฟ้าก็ครึ้มมาเรื่อยๆครับบ่มีแดดเลยครับตั้งแต่เช้ามาครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ส่วนสำหรับช่องน้องออมเนาะครับที่ท่านผู้ชมถามเข้ามาว่าชื่อช่องอิหยังทันได้ตั้งเด้อครับแม่น้ำเชียก็ว่าสิตั้งให้แต่มื้อวานแล้วครับแต่บ่รู้จั่งใดของแม่เพิ่นเนาะครับเอาเดี๋ยวรอเบิ่งครับคลิปอู๋นำไชยกับน้องออมก็ตัดกันเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าอู๋นำไชยกับน้องออมเปิดเป็นนี่ก็สิเปิดเองแต่โดนแล้วเด้อครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวรอแม่น้ำเชียกับพ่อเก้ามาเชียร์ก่อนเนาะครับ เพิ่นจะ เปิดช่องให้วิธีใดเฮ็ดแบบใดเนาะครับต้องไปเรียนรู้นำเพิ่นอีกครั้งครับ ถ้าอยากเปิดอีกก็จั่งสิบ่ได้ ไปยากอีกครั้งเนาะครับนี่แหละครับ เอาขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่คอยสนับสนุน support เข้ามา บอกสอนกดไลค์กดแชร์ผมนะครับผมก็สินำแนวทางตัวเลขแม่นๆมาแบ่งปันให้ทุกท่านทางช่องอยู่ตลอดเด้อครับผม เอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ มาเบิ่ง แอดแสงเดือน เลขแต้มล่างนำกันเนาะครับท่านผู้ชม10หน่วยล่างจะอยู่ทางล่างเด้อครับ เอาเบิ่งแต้มล่างแต้ม2ตัวล่างครับผม นี่แหละครับแอดแสงเดือนครับ นี่ครับท่านผู้ชม แอดแสงเดือน 16 มิถุนายน 2568 ครับ แต้ม2ตัวล่างครับผมเพิ่นก็มาใน รูปแบบ4ตัวเนาะครับ3 4 5 9ครับผม อู๋นำไชยก็เห็นคอมเมนต์ที่แม่ FC หรือว่าพ่อ FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่า ถ้า บ่แนวทางตัวเลขก็เว้าให้แม่ฟังนำเพราะว่าบางเที่ยแม่ตาบ่ค่อยดีเนาะครับผมก็ได้อธิบายให้ฟังอีกครั้งเด้อครับ นี่นะครับสำหรับแอดแสงเดือน 16 มิถุนายน 2568 เด้อครับ ในเดือนนี้ แต้ม2ตัวล่างครับผมเป็นเลขแต้มล่างเด้อครับนี่แหละครับ ก็จะมีใน4ตัวพร้อมกันเนาะครับ3 4 5 9ครับในนี้ก็ต้องมีให้ติดให้เห็นครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ9กับ5ระวังให้ดีครับเพราะว่า อู๋นำไชยตามเลขแต้มเพิ่นมาอยู่นี่9กับ5มาดีขนาดเด้อครับนี่แหละครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอานำกันครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม ดูกันมาด่วนๆแล้วเนาะครับ อย่าลืมแคปหน้าจอเด้อครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์แคปหน้าจอไปเบิ่งนำกันได้ครับ นี่แหละครับ พิจารณาในการรับชมเด้อครับ เพราะว่าเป็นแนวทางตัวเลขให้ทุกท่านได้เบิ่งนำกันเนาะครับ เอามาเบิ่งทาง 10 หน่วยล่างครับผม แอดแสงเดือนครับ 0 1 2 3 ครับผม นี่ครับก็สิมี 4 ตัวเหมือนเดิมครับ 16 มิถุนา68ได้ครับสำหรับแอดแสงเดือนงวดนี้เนาะครับ เป็น 10 หน่วยล่างว่าหันเอาเลขแต้มให้ทุกท่านเบิ่งแล้วเนาะครับ นี่แหละครับ 10 หน่วยล่าง ล่างอย่างเดียวครับผม คลิปนี้ 0 1 2 3 ครับ 10 หน่วยล่างต้องมีติดให้เห็นแน่นอนครับผม เอามาเบิ่งเทียบกันกับเลขแต้มล่างของเพิ่นเนาะครับ แอดแสงเดือนอย่างเดียวครับ คลิปนี้เนาะครับ เป็นเลขด่างมาด่วนๆครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม ลมกำลังสิมาครับ ลมเย็นเข้ามาเรื่อยๆเด้อครับ นี่แหละครับ บรรยากาศดีครับยามมื้อเช้าครับ อยากมาถ่ายคลิปให้ทุกท่านเบิ่งแบบนี้แหละครับ อู๋นำไชยก็จะมีอารมณ์เว้าอย่างสบายใจเนาะครับนี่แหละครับ เข้ากับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะครับ เอาแคปหน้าจอด่วนๆได้เลยครับผมนี่แหละครับ 10 หน่วยล่างกับแต้ม 2 ตัวล่างครับผม เอาครับคลิปนี้แล้วครับก็พาท่านผู้ชมทางช่อง มาชมวิวบรรยากาศพร้อมเนาะครับ พร้อมกับแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ทุกท่านเนาะครับ นี่แหละครับ หนองสระอยู่หน้าทิ้งหน้าครับผม เอาท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็แอดแสงเดือนด้วยครับ ที่นำแนวทางข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชม ทางช่องครับก็อวยพรให้ทุกท่านด้วยครับ ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับ มันหมานำกันครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ